สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการก่อไฟนะครับทำกับข้าวนะครับ อ้าว ไฟแช็ก ก๊าซหมดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีวิธีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็จะแกะหัว ของ ไฟแช็กออกนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ ค่อยๆขีดนะครับ เพื่อที่จะให้ถ่านหินนะครับที่ เป็นตัว ทำให้เกิดประกายไฟนะครับ ค่อยๆหลุดออกมานะครับ ทีละหน่อยนะครับ เป็นผงนะครับ ค่อยๆไปนะครับแบบนี้นะครับ นี่แหละครับวิธีการนะครับ เราก็จะ ทำย้อนกลับหลังนะครับ เราไม่ขีดมา ไปแบบนี้นะครับ เพราะว่าไฟเขาจะออกครับ เราย้อนกลับไปอย่างนี้ครับ แล้วทำให้ถ่านหินเรานะครับ ก็จะเป็นเกล็ดออกมานะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นวิธีการที่ เมื่อ ก๊าซหรือแก๊สนะครับ ของเราหมดนะครับ เราก็สามารถ ใช้จุดฉุกเฉินแบบนี้ได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีน้ำมันหรือว่า สำลีนะครับ ครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราทำไปได้สักครู่ครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเศษ สีดำๆออกมานะครับ หลังจากที่เราได้เศษดำมาแล้วนะครับ ก็คือถ่านหินเรานะครับ เราก็ใช้ ไฟแช็กนะครับ ทำการจุดไปเลยนะครับ ก็ไฟแช็กเราไม่มีน้ำมันนะครับ จุดไม่ติดนะครับ แต่ตอนนี้ลมนะครับ ครับเราทำการขีดเลยนะครับ นี่ครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ทีเดียวนะครับ เราก็จะได้ที่ก่อไฟนะครับ ของเราเรียบร้อยนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ